ເອີຍ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ບ່າວນ້ອຍກະບໍ່ໄດ້ໄປໄສ ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດເນາະ ຢູ່ເຮືອນເບິດມື້ ກໍມາເປີດຄລິບບັນຍາກາດທົ່ງນາເນາະ ຝົນຕົກປ່ອຍໆມື້ນີ້ ບ່າວน้อยกะ อ่าสิเฮ็ดคลิปเอาขนมไปแจกเด็กน้อยในบ้านเนาะ ขนมนี่ก็เป็นขนมที่ อ่า เอฟ ซี ฝากมาเนาะอ้ายสุกไปเอามื้อนี้แหละ มีแต่ขนมบ่ซอยพี่น้องเอ้ย วันนั้นก็เลยว่าเออ เฮ็ดจะได้เนาะมีแต่ขนมก็เลยเสียเอาไปแจกเด็กน้อยในบ้านเนาะ นี่พี่น้อง นี่ก็เป็นขนม ซึ่งบ่าวน้อยก็แบ่งไปกินน้ำแน่น่ะแบ่งไปน้อยหนึงแล้วก็เดี๋ยวนั้นก็สิเอาให้เด็กเด็กน้อยเนาะ นี่เด็กน้อยอยู่ข้างเฮือนช่วงนี้
น้อยสิทาง
ฝนตกหนักแล้วบาดนี้ป้าโถ สบายดีสบายดีสบายดี
ไปที่พ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเอื้อย <laughs> โอ้ยสิได้ยินบ่เลยเนาะ ตายฝนตกหนัก
ฝนตกแห้งเลยพี่น้อง
เออ
แห้งขึ้นแห้งขึ้น
แห้งขึ้นแห้งขึ้นเด็กน้อยอยู่ บริเวณข้างเฮือนนี่แหละ ขนมกาย ฝนตกแห้งว่าดิพี่น้องเอ้ย เอาแล้ว
แจกเลยซะ
เออ
เด็กหน่อยแห้งมากพี่น้อง อันฝนบ่ตกแห้งมาหลายได้นี่
เอาอีกแล้วเอาอีกเออ ฝนตกก็จะกระเมื่อมาได้เนาะ เด็กหน่อยในบ้านนี่แหละ
ถ้าฝนเศร้าจังไปก็ได้
เออถามคนเช้าเดี๋ยวสุดท้ายเบิ่งฝนตก <laughs> เด็กหน่อยมันแล่นแข่งฝนมาเอ้า จักหูจักแกกว่าว่า จักหูจักมาแต่ไสว่าสิแจกขนมเนาะโอ้ยหูลังดีดิอ้าวพี่นั่งหน่อยตัวนั้น โอ้ยแล่นตากฝนมาเลยเอ้าผู้นี่ <laughs> โอ้ยเด็กหน่อยมากเด้อตากฝนเนี่ยนี่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง ฝนตกแห้งอีดี อ๋อ ฝนตกแห้งแหละพี่น้อง ตกแห้งครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยรอพ้นเศร้าเดี๋ยวบ่าวน้อยสิไปแจกเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้ว ฝนมาตกไม่แบบนี้พี่น้องเลยพายุเข้า อีสังอีสัง
เทียมเทียมเทียม
เสียบเสียบเสียบ
งาม ปิดหนาแล้วพี่
เนี่ย
ตัวไหนแซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บบ่ อะไรมันเป็นรสชาติอะไรมาขอขอประทันชี
จะได้เจอ
พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยละ บ่าวน้อยบ่จักเนาะมันเป็นรสชาติแบบนี้เนาะ โอ้ย จะซีมในว่าตอนจะเอามา ขนมวาซาบิโอ้ยเอาไปให้เล็กน้อยเบอร์ออนไหมโอ้ยบ้าน้อยบ่ฮู้ว่ามันเป็นอันนี้เออมันเป็นแต่ก็บ่เคยที่บ่ได้ซีมก่อนอีกนะ
อันนี้วาซาบิ
นี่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 เอาขนมมานี่นี่ให้เขาเจ้านี่
เออ
เนี่ยมันสิกินไร
เออ นี่แซ่บผู้ใดกินบ่ได้บางอย่างนี่
บ่ได้กินบ่ได้ฮัน
ถ้ากินได้ก็บ่เป็นหยังเอาเพียง
เออเออเอาตัวนั้นโอ้หมอนั่นโมเมน
บ่นั้นเอาอยู่บ่
วาซาบิบ่
บ่แม่นผู้นี้บ่แม่นของกันนะ
เออเออนะฮัทเอาไปเอาโอ้ยไปเอาขนมวาซาบิให้ดิ
เสียดายเด้
ข้อยก็บ่จักเนาะว่าน้อยก็บ่จักคือกันเลยเนาะเดี๋ยวฝนเช้าสิเอาไปแจกนิดหน่อยอีกให้มันเบิดนี่เนาะ
เสียดาย
ไปเดี๋ยวเฮาสิตอนนี้ฝนเช้าตกแต่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเลาะเอาขนมไปแจกเนาะเนาะก็ขอบคุณอ่า เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี เพิ่นเป็นพระเนาะเพิ่นเป็น
เอาก็แล้วฝากมาให้
ไอ้สัง เป็นครูบาทางฝั่งไทยโอ้ยดื่มดื่มดื่ม
บ่แม่นเล็กน้อยเนาะ
เนี่ย
โมเมนต์เล็กหน่อยกิน
มาแวะเอื้อนเด็กหน่อยก่อนคำหนึ่งว่าสันนะ
เล็กหน่อยก็
เด็กหน่อยคนนี้
บ่แม่นเล็กน้อยบ่เจ๊
นี่เขาจงขนมรสเด็ดใบแห่งจะอยู่เดี๋ยวเอาสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
มาแต่หน้าบ่
กำลังมาแต่หน้าคนตก
สาวบอบบี้อ๋อนั่นวาซาบิให้แม่แม่เฒ่าสิมึง
ใช้บาสบิ
นี่ตัวนี้นี่ของเจ้า
ของข่อยบ่ถึง
เออตัวนี้ลองให้แม่เฒ่าสิมึง
ดูไหน
นี่แหละ
แม่เฒ่าเอาแม่
แม่เฒ่ากินได้อยู่เด้
มันนี่บ่แนวหวาน
เออหันละรสหวานนะลองชิมมึงเบิ่งขายมึงรส
หวาน
อ๋อกล่อง
ไอ้คนสิบสองออกได้ไหม
เอาเลยเด้อชิมให้เบิ่งหน่อยติชิมให้พี่น้องเบิ่งหน่อยติ
ใช้บ่ทันคนเขาจะใช้ไหน
แล้ว
เออขายให้แล้วเนี่ย
รถได้บ่แสบ
ชาปีใหม่ไปใช่ครับ
โอ้รถนี่เด้อ
เออเดี๋ยวเอาเลยนะตัวไหนเสีย
บ่ ไม่ยันเอาไปแจกเด็กหน่อยจ้ะ
นี่นี่นี่
บ่
เออ
มันได้สามถุงเลยสิบ่พอเด็กหน่อยเฮา
บูเป็นยังสิบ่พอมันก็เดือดซ้ำได้ก็ให้ซ้ำได้
เอาเอาให้แล้วมียังจะมาคือมะขามเปาะ
เออมาค้ามเปาะเลยลองสิมึงไหมเถอะ
อืม
แล้วว่าหวานเป็นยังเนาะ
ตัวแม่เฒ่า
ตัวกูว่า
มันเป็นยังไงก็มันเพกก็ขายดิมันบ่เจ๋ง
นี่มันไปแน่เนาะ
เออก็ยอมให้จะลองที่ซื่อๆตัวนั้น
เออนะ เขาตัว
อ่าตัว
เพราะอะไรหัว
เละๆเนาะ
ให้แม่เฒ่าแล้วลองซิม
ว่า
หยอกแม่เฒ่าน้อยหนึ่งเนาะให้เพิ่นซิมไป
ว่ากูเขา
ย่างไปเดี๋ยวสิ สอบบ้านเนาะ รีวิวหมู่บ้านไปนำพี่น้องเลย ทางยามนี้อันตรายครับ ทางยามฝนบ่อยากให้พี่น้องเบิ่งเด้ เป็นทางเนาะแท้ๆให้นางมวยพาไปหาเด็กหน่อยเนาะ
ไปทางไหนก่อน
เพิ่นสิจักว่าหมู่หมู่เด็กหน่อยอยู่ทางไหนผู้ไปทาเซ่ไปเห็นเด้ๆๆหมอหมอสกายหมอตาย <laughs> เอาวะ ชีมอยู่ว่าขนมนี่เอา เอา มาหาแต่เด็กหน่อยเนาะผู้ใหญ่ก็เอาให้คือกัน
ใครว่าข้ามเปาะมา
เอาคนเทื่อละทุงเดือเอาโลดจะเอาตัวไหน
นี่เอาทุ่งนี้มันจะหวาน
ตัวใด
<laughs>
หวานหวานก็แสบเมื่อหนู
บ่
โอ้ยบ่เอาให้เราเดี๋ยวจะสิกินบ่เป็นตัวนั้นมันเผ็ด ตัวไหม
เอาตัวใด
เออตัวนั้นก็ได้
เออแซ่บ
มาสกายตาย โอ้ทางนั้นเด็กๆได้เบิดแล้วคนนั้นไปเอามาแต่เฮือนนะ ตายท้องสกายบ่กินบ่ มาแต่ใช้อาบน้ำเช่บ่นี่ น้ำได้บ่ได้มันไปโตนโอ้ยเอานี่
อย่าง
บ่กินบ่
ไปได้ไหมปะ
เอาไปให้น้องจะนับ
มันบ่แซ่
วางมา
บมันบ่แซ่บอืม
เอาเอาตัวไม่ล่ะเอาสีดำนะ เออ
กวางสิเอาหยัง อ่าคือเอาปืน
เอาโลดเอาโลดเออเอาจับเอาให้น้องอันทงหนึ่ง เออ
ปืนตรงกันได้
<laughs> ว้าน้ำลายบ่ลายไปนั่นไปเด่นน่ะ
ยานน้ำ
ไปนั่งมวยอยากจะพาอ้ายไปใส่เอ้า ผู้ใหญ่ก็กินได้คือกัน มันบ่เห็นเด็กหน่อยเด้ เดี๋ยวเอาด้วยจะเอาวาซาบิ
ตัวไหนอันแสบวะ
ตัวไรเกิดโมโหคือกัน ตัวไรส่งนี่จับโดด
โอ้เอานี่แหละ
<laughs> ไป
ผู้ใหญ่กินได้
เอาสัน
เอาผู้จักทงผู้ใหญ่นี่
กูละทง
ผู้ละทงเดียว
เออให้ท้องผู้หยังผู้ใหญ่ก็แล้ว
สองบ่ไรจะหน่อยเพราะอะไร แบ่งเล็กหน่อยนะ
ขนมผู้หยังแน่นี่
โอ้ยจ้า
มีเพลง
นี่ขนมอันนี้เราขนมบ่เคยมีนี่
เออเอาไปเลยโบจักคือกัน
อีหยังคือวันนี้
มานี่แหละหมู่บ้านบ่าวน้อยเนาะเส้นทางก็อยากเบื่อแน่
เอาเรื่องเอาขนมบ่เออ
มาเห็นทีมงานบ่าวอินดีเอ้า
แซ่บไม่เว้ยว่าเอาเนื้อ
เดี๋ยวเอา
แซ่บแซ่บบ่เนื้อ
ตัวไหนมันจะแสบ
แซ่บเออแซ่บ
นี่แซ่บบ่ มาเอาเลือกเองเลย
เอาเอาแน่ละทงเด้อ
ใช้มันเนี่ยอะไรวะที่มันที่แนวเนี่ย
นี่แน่ ตัวนี้
สบายดีพี่น้องนี่ตี้พี่น้องบ่บ่
มันหมดดีโอ้ย
นี่นี่นะนี่นี่
เห็นถึงเลยนะ
อ้าวขนมยังไง
นี่นะเอานะ
บ่าวตีไก่ได้น้องปอเนี่ย
นี่นะมันแซ่บนี่
เอาเดี๋ยวเอาคนละทง
เอาไปไปขอบใจแล้วขอบใจแล้ว
มาพูดก็เอาแบบนี้ ใจเด้อเอาบ่มีใครเอาผสมมาแบบนี้
เออ ไป ไปย่างไปต่อพี่น้องเลย ตามเบิด <laughs> เพราะว่ามันได้นะบ่าวน้อยก็แบ่งไปกินน้อยหนึง ไม่ให้เอื้อยเพิ่นกิน เดี๋ยวนี้ก็เอามาแจกเล็กน้อยเนาะ โอ้ย เอื้อยผู้ อ้าว เอา ผู้นี้แด้ไปหาบของซอยมือน่ะโอ้ยเอื้อยผู้เนาะ
โอ้ ย เออขอบใจขอบใจขอบใจเด้อ
โอ้ยตัวนั้นบ่แซ่บพี่พี่เอาตัวใหม่
ขอบใจเด้อ
เออเอาสีนั่นก็ได้นะเอื้อยผู้นี่สีผ้าน้ำเอาบ่ชองเด้อสีผ้าน้ำ
นี่บ่นี่บ่
เฮ้อ
นี่บ่
สีผ้าเออเออหั่นแหละ
ขอบใจเด้อโอ้
เออเออ
ย
<laughs> ป้าเส้นทางพี่น้องเอ้ย
เจ้าสิย่างไปไหนวะแหละ
แน่นี่ละ รีวิวหมู่บ้านไปนำเนาะ
ไอ้น้อย
โอ้ทางนั้น ไม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดจังเด้ <laughs> โอ้เอ้าเดี๋ยวเอาเอาแน่ละทงเอ้ย
อืมไม่ใช่ นี่อัน
เออ <laughs> เอาขนมมาแจกเล็กน้อยหน่อยนึง ไปรีวิวหมู่บ้านไปนำนี่แหละ
เจ้าว่าไปข้างน้ำเจ้าว่าเปื่อน
ที่ว่าเส้นทางมันเป็นแนวนี้ครับ เพราะว่า เออมันไกลตัวเมืองอะไรพี่น้องรถ ล่างหรือว่า รถสิมาแปลงทางนี่มันก็ ขามน้ำต้องได้ขามน้ำมา
แพ้นางให้เปื่อนแน่นอน
เป็นบ้านที่ว่าแบบรอนเนาะอยู่ดอน เส้นทางโอ้ย
ไปตั้งหากกับไป
บ่อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งดอก นี่
เขาฝากมาให้ใจไว้หน่อย
ว่าตัวนี้นะเดี๋ยว เอาถือ จะเป็นคนเอาหายไป
นะ ไป
ไปนางมวย น้องน้องของน้องปอเนาะมวยมวยมวยมึง
เลือกเอาขนม
เอ้าเจอนางโดด
กินไหม
กินบ่ขนมน่ะ คือว่านั่งหน้าบูจะดูอยู่ฮะแต่ยังกินเขา
เย้
เอาแม่เลือกเอาแม่ละอยากได้ตัวไหนตัวนี้นี่บ่เอาก็ได้มัน ยายเลือกให้นี่นี่
ใจอายเด้อ
เออเนี่ยละถงไป
ใจเด้อ
ขอบใจเด้อนางโดด
กินข้าวน้ำใสมันนี้แซ่บบ่
โอ้ บรรยากาศสุดยอดพี่น้องเอ้ย พ้นพ้นหากระเซ้าตกน้องบ่าวน้อยก็เลยมาเลย ออกมา เลาะซ้ำหอดบันไตเลยก็ พอ ซ้ำเบิดขนม เดือลายอยู่ปะล่ะ จะอยากเอาอีกทงหนึ่งน่ะนั่งมวยขาเดินทางมาจ้ะ เอ
ไปขอวังไหนเด้อ
อเออเอาโลดไปซื้อ ทางนะ มาพี่มาพี่ <laughs> อายได้เล็กหน่อยใช่หมอบีอยู่ใช่ โอ้ เออเอาโลดอะ มาเอาขนมลาบี้ <laughs> ขนมผู้ละทงดอกบัวลาย แค่เอามาถ่ายคลิปซื่อๆ เออตัวสีเขียวมันเผ็ดเด้อโอ้ <laughs> เราอุ้มลูกหน่อยเนาะผมเดี่ยงลูกหน่อยเอื่อยเด้มาตัวนี้อยู่บ้านกลางเนาะบ้านกลางทางนั้นจะเป็นบ้านเหนืออ้าวเด้อเอ้า
โมแซ่บโอ้ยเอามันนำยังวะ
<laughs> เออนะนี่นี่นะตัวสีเขียวตัวนี้
อะไรนะ เจ็บ
เออขอบใจ
เออ
<laughs> โอ้ไปน้องมิงอยู่ใช่เนาะน้องมิงอยู่ใช่เนาะมิงปิงฮะคนนี้สงสัยกินว่าท่านเป็น <laughs> ด้วยจนเอามิงปิงน้องคำสิงเออ
ใจ
เออน้องของบ่าวคำสิงเนาะพี่น้องนี่ก็เพื่อนเพิ่นไปละเอาเดี๋ยวนี้เอาให้มวยซะกินอยู่บ่อันนี้ตัวนี้บาซาบิเอาเมื่อเลยซะ
เอ๊ะแม่ดอกมือ
ไปเดี๋ยวไอ้เมื่อก็เด้อบัดนี้บรรยากาศนี่ทางเขาไปเฮือนบ่าวน้อยเมื่อพี่น้องเลยเที่ยวบ่ได้ดอกยามนี่ไปใช้มาใช้ก็บ่ได้คันขามฟังไปฝากนั่นนั่นจะเที่ยวไหลเนาะมึงเขาโอ้ยตายห่วงมันมึงช่วงนี้บ่งามพี่น้องมีแต่หญ้าฝนก็ตกเบิดมือบ่เศร้าเฮ้ยไปเมื่อกันบรรยากาศหลังจากฝนตกแล้วเนาะพี่น้องตอนแรงๆนิดหน่อยเพิ่นก็ดีใจเด็กกระแจกซ้ำมันเบิดอะไรพี่น้องเดือเดือนั่นกับป้าไปกินแบ่งไปกินแน่เนาะพี่น้องแบ่งเพื่อนจับปีใหม่นำก็ขอบคุณขอบใจขนมแสบแม่เฒ่าทางนั้นเอิญว่าแซ่บบ่คำแรกกัน <laughs> ขนมวาซาบิเขาจะยังเห็ดขายเฉยเนาะวาซาบิแท้ๆเลยเนาะ
โอเค
เห็นไหม
แม่อะไรจะ
วาซาบิมันเกิดหึ่นๆ
บอก
แบบแจ่วที่ลูกน้ำหมักกัน
เออบ่ได้เอาให้ลูกเนาะ
อืม
สบายดี <laughs> เอออะไรมาให้ดู
เออแบบลูกมากค่ะเนาะ
อืมแบบคนที่หมักวาซาบิเนาะจะกินกินแบบ
เออลูกค่ะเรามากก็ดี
เออลูกลงมา
เอาไปให้เล็กหน่อยก็จะยื้อกันยื้อที่
บอก
<laughs> ให้แต่ตอนแรกนั่นแหละ กระดองเอาไปหยอกไม่เฒ่าเอาไปให้ไม่เฒ่าซีบแล้วก็
เฮาบ่ฮู้เนาะ
<laughs> เพชรเพชรเพชรแล้ววะ อืม โอเคพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยเนาะก็ขอบคุณอ่า
กดไลค์หลายๆเนาะพี่น้อง
เอฟ ซี พระอาจารย์บ่หรือว่าจังได
พระอาจารย์นะมั้ง
ฝั่งไทยเนาะ
เอิ้นเพิ่นพระอาจารย์ซะ
ที่เพิ่นเป็น เอฟ ซี เพิ่นส่งมาอันใดมีแต่ขนม <laughs> บ่าวน้อยก็เลยเอาไปให้เด็กน้อยเนาะในบ้าน
แจกแบ่งกันเนาะดีใจแฮงๆเนาะค่ะได้ขนมมา
แม่นเขาจะก็ดีใจนั่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์มาหลายๆเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้การเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย